สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาทดลองใช้งานในตัวของเครื่องเล่นเกมแบบพกพาอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับกับเครื่องนี้ครับผมเป็นเครื่องเล่นเกมแบบพกพายี่ห้อ MSI นะครับรุ่น Claw นะครับผมรหัสเครื่องเขาคือ A1M นั่นเองนะครับผมก็ถ้านึกถึงยี่ห้อ MSI นะครับผมโลโก้อยู่ตรงนี้นะก็เป็นบริษัทที่ผลิตพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าศักดิ์ศรีของตัวบริษัท MSI เนี่ยก็ไม่แพ้กับบริษัท ASUS เลยก็ว่าได้นะครับผมก็คุณภาพอะไรต่างๆก็ไม่แพ้กันนะครับทั้ง 2 ยี่ห้อ ทีนี้เนี่ยก็ในเมื่อตัวทาง ASUS เนี่ยก็เขาก็ออกเครื่องเล่นเกมแบบพกพาตัวรุ่นROG Ally มานะครับผมก็ทาง MSI เขาก็ออกรุ่นของเครื่องเล่นเกมแบบพกพาตัวนี้ออกมาเช่นเดียวกันชื่อว่า MSI Claw นะครับผมก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ตัวเครื่องเป็นสีมีสีเดียวนะครับผมเป็นสีดำนะก็ผิวเป็นแบบผิวเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กของยี่ห้อเขาเองนะครับผมก็เป็นพลาสติกนะก็ไม่ได้มีความมันวาวอะไรนะผมก็สามารถที่จะจับถือได้ปกตินะครับผมตัวของมิติตัวเครื่องนะครับก็เมื่อเทียบกับ Steam Deck แล้วเนี่ย Steam Deck จะยาวกว่าเครื่องตัวนี้อยู่นิดหน่อยนะครับผมความสูงเท่ากันนะครับแต่ความหนาเนี่ยตัวของ MSI Claw จะหนากว่า Steam Deck อยู่นิดหนึ่งนะครับผมนั่นหน้าเครื่องนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเป็นจอย controller นะครับผมอนาล็อกทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมก็ตัวนี้ analog controller ในแบบของ Hall Effect ด้วยนะครับผมว่าซึ่งมันดีกว่าแบบปกติทั่วไปตรงที่ว่าจอยอนาล็อกที่เป็น Hall Effect เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของอาการจอยเดินเองหรือที่ว่าจอย drift นะครับผมก็อันนี้ก็เขาจะมาแก้ไขตรงนี้มาส่วนปุ่มต่างๆก็จะมีมันก็เป็นปุ่มที่ใช้เล่นเกมทั่วไปนะครับผมก็ทางนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม A B X Y ซึ่งเป็นตัวของปุ่มมาตรฐานของ Xbox นะครับผมก็ปุ่มขวาเนี่ยเป็นปุ่ม Start แล้วก็ปุ่มซ้ายก็จะเป็นปุ่ม Select นะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างนะครับผมถัดจากปุ่ม Start แล้วก็ Select นะครับผมก็จะเป็นปุ่มด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเรียกเมนูพิเศษของทาง MSI ของเขานะครับแล้วก็ปุ่มขวาก็จะเป็นปุ่มพวก Quick Access นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดตัวหน้าจอขึ้นมาเดี๋ยวจะได้เห็นกันเนาะแล้วก็ส่วนที่ด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมจุดสังเกตก็อันนี้ก็คือตัวของสัญลักษณ์นะครับผมตัวนี้นะครับผม Intel Core Ultra 7 นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันนะแล้วก็จอนะครับผมนี้เป็นจอแบบLCD นะครับผมขนาด 7 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD นะครับผม 1920 x 1080 นะครับแล้วก็ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับผมแล้วรองรับ variable refresh rate นะครับเหมือนกับ ROG Ally เลยนะครับผมอันนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับด้านหน้าไปแล้วเนาะก็ด้านใต้ตัวเครื่องไม่มีอะไรเลยครับโล่งๆนะด้านบนตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นปุ่ม LBLT แล้วก็ RBRT นะตามมาตรฐานของจอย Xbox นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มนะตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับผมพร้อมกับฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะใช้ตัวนี้แล้วก็เป็นไฟสถานะของ power นะครับผมก็จะติดขึ้นมานะครับถ้าตัวเครื่องมันทำงานนะเราก็จะมีช่องเสียบ micro SD card นะครับผมจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB Type C นะครับผมเป็นเวอร์ชัน4นะครับผมก็พอเนื่องด้วย CPU เขาเป็น Intel นะ Intel เขารองรับ Thunderbolt นะตัวนี้ก็เป็น USB Type C นะเป็นตัวนี้ก็เขาจะมีสลักเขียนไว้เขียนว่า True Gaming นะครับตรงนี้ต่อไปก็จะเป็น Jack Audio 3.5 มิลลิเมตรนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของช่องรูระบายความร้อนนะผมปุ่มลงมานิดนึงนะก็จะเป็นนี่ตรงรูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมทั้งซ้ายและขวาส่วนตรงนี้เนี่ยคือเขาเจาะเป็นรูพุนเอาไว้นะครับแต่ว่าไม่มีอะไรนะก็ลมมันไม่ได้ออกมาจากตรงนี้นะมันออกจากข้างๆตรงนี้ทั้งสองข้างนะต่อไปนะเป็นด้านหลังนะครับผมก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตก็คือเขาจะมีปุ่มตัวนี้ครับเป็น M1 กับ M2 นะครับผมซึ่งปุ่มตัวนี้ก็เป็นปุ่มที่เราจะต้องไปตั้งค่าเอานะครับว่าเราจะให้ปุ่ม M1 เอาไปทำอะไร M2 เอาไปทำอะไรนะครับก็เขาจะมีโปรแกรมเขาอยู่นะว่าเราจะเอาปุ่มใช้ทำอะไรเนาะแล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นการออกแบบที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นตะแกรงรูระบายความร้อนนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะตรงนี้นะทางตรงนี้นะส่วนที่เป็นรูระบายความร้อนก็จะมีนี่ส่วนแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นรูระบายความร้อนจริงๆแล้วพัดลมก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นโลโก้รูปมังกรนะครับผมก็เป็นสัญลักษณ์ของMSI Gaming นะครับผมนี่ตัวนี้แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยเขามีซีลในนี้นะครับผม Factory Seal ตัวนี้นะครับผมแปะเอาไว้นะผมก็ทำให้ผมไม่กล้าแกะเครื่องนี้นะครับผมก็เลยไม่ขอแกะให้ดูเนาะก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพของ ทางสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาแกะออกมาให้ดูกันนะครับผมก็จริงๆแล้วข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนกันกับยี่ห้ออื่นเนาะก็แต่จุดแตกต่างเขาอยู่ตรงที่ว่าการที่คุณจะอัปเกรดSSD ที่เป็น M.2 เนี่ยคุณจะต้องรื้อในส่วนของชุดระบายความร้อนออกมาด้วยนะครับผมถึงจะสามารถอัปเกรดได้นะก็เขาแปะในส่วนของ M.2 SSD เอาไว้ข้างในนะผมด้วย SSD M.2 ที่เขาใช้เป็นมาตรฐานM.2 ขนาด 2230 นะเหมือนกับ Steam Deck นะครับผมก็ยังพอหาซื้อได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่ๆอย่างพวก2 เทราไบต์ขึ้นไปอาจจะมีราคาสูงนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมลืมไปเลยนะผมเรื่องของการจับถือนะครับผมในส่วนของตัวที่เป็นตัวนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลยการจับถือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเมื่อเทียบกับ ROG Ally เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจับ ดีกว่านะแต่ว่าพอเทียบกับ Steam Deck แล้วเนี่ยก็ไอเนี้ยก็ถือว่ายังสู้ Steam Deck ไม่ได้เนาะก็เนื่องด้วยไอตัวสั่นตรงนี้นะครับผมมันมีความชันตรงนี้ขึ้นมาเนาะเนี่ยมันเป็นความชันตรงนี้ขึ้นมาก็มันทำให้เวลาเราจับเนี่ยมันน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ลงมือแบบเต็มที่เท่าไหร่มาเลยทำให้เวลาเราถือนานๆก็แอบเมื่อยมือสักนิดนึงนะครับผมก็อันนี้เป็นความรู้สึกที่ผมได้ทดลองใช้งานมานะครับผมก็โอเคนะผมก็เดี๋ยวผมขอเปิดตัวเครื่องให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคนะผมก็ในส่วนของตัว controller เนี่ยเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีไฟ RGB ด้วยนะครับผมตรงบริเวณตัว Analog Controller นะครับทั้งสองข้างแล้วก็ปุ่ม A B X Y ตรงนี้นะครับผมที่เราสามารถที่จะตั้งค่าไฟ RGB ได้นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของตัวสเปคกันเนาะว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะตัวระบบปฏิบัติการที่เขาติดตั้งมาให้นะครับเป็น Windows 11 นะครับผมเป็นรุ่น Home Single Language นะครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวมาดูในส่วนแรกเลยดีกว่านะผม CPU นะครับผมใช้ Intel Core Ultra 7 รุ่น 155H นะครับผมก็ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับผมเขามีรุ่นย่อยทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ CPU Intel Core Ultra 7 แล้วก็ Intel Core Ultra 5 นะครับผมก็แตกต่างกันตรงที่เขาใช้ CPU คนละรุ่นแค่นั้นเองนะครับผมแต่สำหรับคนที่แบบไม่อยากจะจ่ายเงินแพงนะก็เขาก็มีรุ่น Intel Core Ultra 5 มาด้วยนะครับผมราคาก็จะถูกลงมาพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น Core Ultra 7 นะก็ CPU เขาเป็น 16 Core 22 Thread นะครับผมก็เป็น CPU ที่เรียกได้ว่ามี Core Thread ที่เยอะนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปนะครับผมแรมนะครับผมแรมตัวนี้นะครับผมเขาให้แรมมาที่ 16 กิกนะครับผมเนี่ย16 กิกเนาะเป็นแรมความเร็วอยู่ที่ 6,400 นะก็น่าจะเป็น DDR5 นั่นแหละนะก็แต่มาดูตอนนี้ก็คือเครื่องกินแรมอยู่ประมาณ7กิกนะครับผมก็อันนี้คือตรง Windows เดิมๆมาเลยนะครับผมก็ถือว่าพวกฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆของ Windows ในตอนนี้ก็คือมันทำให้เครื่องมันดูกินแรมเยอะพอสมควรเลยนะเมื่อเทียบกับพวก ROG Ally เนาะก็ถ้าเล่นเกมแล้วรู้สึกว่ามันไม่ลื่นเนี่ยก็น่าจะฟันธงได้นะว่าน่าจะเกิดจากแรมไม่พอใช้นะครับผมแน่นอนนะผมมันกินแค่นี้แค่แบบเปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆก็กินแรมไปเกือบครึ่งแล้วนะครับผมก็มีเนื้อที่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปนะผม SSD นะครับผมก็ตัวนี้เขาให้เนื้อที่มาอยู่ที่1เทราไบต์เลยนะครับผมก็เป็น M.2 SSD แบบ 2230 นะครับผมก็ตัวนี้มันเป็นรุ่นสูงสุดนะก็เป็นSSD ขนาด1เทราไบต์นะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่น Core Ultra 5 นะครับผมเขาก็จะมีตัวความจุอยู่2ขนาดนะครับผมก็ มีขนาด 512 กิกแล้วก็1 เทราไบต์เช่นเดียวกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็น Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi ตัวนี้เขาให้ Wi-Fi 7 มาเลยนะครับผมเป็น Killer รุ่น BE 1750X นะครับผมก็เราก็ตัวการ์ดจอนะครับผมตัวนี้เป็น GPU ที่ติดมากับตัว Intel Core Ultra 7 155H นะครับผมเป็น Intel Arc ด้วยนะครับผม Intel Arc Graphics เนาะซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณสมบัติอะไรต่างๆเขามีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะซึ่งความพิเศษของตัว CPU Intel Core Ultra มันอยู่ที่เขามีตัวที่เรียกว่า NPU มาให้ด้วยนะครับผมนี่นะเป็น Intel AI Boost นะครับผมก็เป็นตัวเร่งประมวลผลในส่วนของ AI นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้ลองกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในตัวคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับผมสเปคอะไรต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะไปดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องที่ติดมาให้นะครับผมก็เป็นตัว MSI Center M นะครับผมวิธีการกดก็คือกดเปิดใช้งานก็คือกดปุ่มตัวนี้ด้านซ้ายนะกดปุ๊บนี่โปรแกรมมันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับโปรแกรมตัวนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรายการเกมที่เราโหลดขึ้นเก็บไว้ในเครื่องนะครับผมก็มันจะโหลดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเมื่อเรา ลงเกมไว้นะครับผมยกเว้นเกมแบบที่ลงเองต่างหากอะไรพวกนี้นะครับเราก็ด้านบนนะครับผมก็เขาก็จะมีคลังเกมจากค่ายต่างๆนะครับก็เขาก็ขึ้นมาแสดงด้วยเนาะก็ทั้ง Steam Ubisoft Xbox Epic นะ EA Battle.net นะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่มี GOG นะครับผมก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะเราก็มี MSI App Player ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Emu นะครับผมของ Android นะครับผมด้านล่างนะผมก็จะมีตั้งค่าต่างๆนะครับผมก็จะมี User Scenario นะครับก็จะตั้งค่าโปรไฟล์นะครับผมในเรื่องของการใช้พลังงานของตัวเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีโหมด AI Engine มีเรื่องของโหมดประสิทธิภาพ Balance แล้วก็โหมดประหยัดพลังงาน แต่ถ้าไม่พอใจก็สามารถที่จะกด manual ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดการใช้พลังงานเริ่มต้นที่ 20 วัตต์นะครับสูงสุด 40 วัตต์นะครับผมก็ต่อไปเป็น control นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ว่าให้เราเซตปุ่มตัวนี้ให้เป็นที่เป็นโหมด gamepad ก็คือเป็น Joy Xbox หรือว่าจะเป็น Desktop Mode ที่เป็นโหมดคลิกเมาส์อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ ซึ่งถ้าเรากดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดอีกนะครับว่าเราจะตั้งปุ่ม แต่ละปุ่มไว้ทำอะไรนะครับผมแล้วก็ตัวของ stick ก็คือตัวที่เป็นตัวนี้นะครับผมก็สามารถกำหนดในเรื่องของ dead zone เรื่องของความไวอะไรต่างๆ ก็สามารถตั้งได้ ต่อไปเป็น trigger ก็จะเป็นปุ่มนี่ครับ L L T R T ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะปรับความไวได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่นนะครับผมตัวนี้เขาให้มอเตอร์สั่นมาให้ด้วยเนาะต่อไปเป็น macro นะครับผมก็ปุ่ม M1 M2 ที่ได้บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าเราจะตั้งมันมาเป็นอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะตั้งได้นะทั้งโหมด macro นะครับแล้วก็ combination key นะครับผมซึ่งไอ้โหมด combine เนี่ยเขาจะมีตารางให้ดูแล้วนะครับว่าถ้าเรากดปุ่มอะไรบวกกับปุ่มอะไร แล้วมันจะทำอะไรนะครับผมก็จะแสดงเป็นรายการนี้ก็ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันของ combination key เพิ่มเติมได้นะครับผมก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ calibrate นะครับผมเป็นการเซตค่าอะไรต่างๆของตัว Joy Controller นะครับผมในกรณีแบบจอยมันรวนหรือว่า พวกกดอะไรต่างๆ อาจจะตอบสนองผิดพลาดอะไรเงี้ยแล้วหามาตั้งค่าใหม่แล้วสุดท้ายก็มี gyroscope มาให้ด้วยนะครับผมก็อันนี้ต้องไปตั้งค่าได้นะครับผมแต่ว่าต่อให้ไม่ได้ตั้งตัวนี้ไว้นะครับผมก็ถ้าเกมมารองรับการใช้งาน gyroscope เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป Game Setting เนี่ยครับผมถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บ แล้วก็บอกวิธีตั้งค่าตัวเกมนะครับผมให้เหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับผมต่อไปเป็น Quick Setting นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มหรือลบฟังก์ชันในตัวของ Quick Setting นะครับผมเมื่อเรากดทางปุ่มขวามือปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีที่เรียกว่า Quick Setting อยู่ในนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าหรืออะไรตรงนี้ได้นะโอเคนะครับผมต่อไปเป็นฟังก์ชันในการเปิดปิดบลูทูธแล้วก็เปิดปิด Wi-Fi นะครับผมสามารถทำได้จากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องออกไปที่หน้าจอ Windows นะแล้วสุดท้ายก็จะเป็น Setting ก็จะเป็นตั้งค่าของตัวโปรแกรมนะครับผมว่าเรื่องของการใช้ AI นะครับผมเรื่องของปรับไฟ RGB นะเรื่องของการปรับแต่งเสียง เรื่องของการลดสัญญาณรบกวนนะครับของไมโครโฟนนะครับผมเรื่องของคลังภาพรายละเอียดต่างๆ แล้วก็การอัปเดตตัวโปรแกรมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของตัวโปรแกรม MSI Center M นะครับผมก็มีรายละเอียดประมาณนี้ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราลองมาดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของการใช้พลังงานของตัวเครื่องตัวนี้กันนะครับผมโดยการทดสอบก็เหมือนเดิมนะครับผมทดสอบโดยการเปิดเกม Hogwarts Legacy นะครับผมเล่นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับผมโดยใช้โปรไฟล์ในตัวของโหมดประหยัดพลังงานเลยนะครับผมก็เป็นโหมดของ Super Battery นะครับผมโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดของตัวเครื่องนี้นะครับผมเราลองดูที่ภาพ Insert แล้วกันนะครับว่ามันกินพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของการจัดการพลังงานของตัวเครื่อง MSI Claw ตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับในตัวของเครื่อง MSI Claw รุ่นนี้นะครับผมก็ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรกันบ้างครับถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าเนาะก็หลังจากที่ได้ทดสอบมานะครับผมในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การใช้พลังงานอะไรต่างๆนะครับก็จะรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ต้องว่ากันตามตรงก็คืออาจจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เล่นเกมแบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับผมก็เนื่องด้วยตัว CPU ของเขาเนี่ยคือ Core Ultra 7 เนี่ยคือมันมี core thread เยอะมากนะครับผมในขณะเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้พละกำลังของตัว CPU ได้สักเท่าไหร่นะครับผมกำลังมันเหลือนะครับผมแต่ปัญหาของเครื่องตัวนี้ก็คือในเรื่องของ GPU นะครับผม Intel Arc ตัวนี้เนี่ยก็ถึงแม้ว่าเรื่อง driver เรื่องอะไรต่างๆมันอาจจะดีกว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาอยู่พอสมควรแล้วก็ตามนะครับผมแต่รู้สึกว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะยัง
สู้ยี่ห้ออื่นๆยังไม่ได้
มันทำให้รู้สึกว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้คือมี CPU ที่เหลือนะครับแต่ GPU ที่ไม่พอใช้สำหรับเล่นเกมเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเครื่องตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เนื่องด้วย CPU ตัวนี้นะครับเป็น CPU Intel Core Ultra ที่มีตัวของNPU นะครับหรือตัวเร่งประมวลผล AI ติดตั้งมาให้ด้วยเนี่ยก็จากที่ได้ลองใช้ดูนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัว Copilot ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับผมแต่เท่าที่ลองกดใช้ตัว Copilot เนี่ยกลับไม่ได้มีการใช้งานในส่วนของ NPU เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องไปตั้งค่าตรงไหนอะไรไงถึงจะทำให้ตัวของ Copilot เนี่ยมันไปใช้ NPU แทนตัว GPU นะก็บางทีมันอาจจะค้นหาอะไรบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่ามันช้าหรือมันมีปัญหาอะไรเงี้ยไม่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะแล้วก็ในเนื่องด้วย CPU ของเขาเป็น Intel นะก็จุดเด่นของเขาอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวการประมวลผลวิดีโอนะครับผมก็นิยมเอาไปใช้งานตัดต่ออะไรกันหมดนะผมก็มันเลยทำให้ เครื่องตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมแต่ว่าจุดเด่นของเขากลับไม่ใช่เรื่องเกมซะอย่างนั้นนะครับผมก็มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะครับผมสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะก็เราก็นี่มันอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เครื่องรุ่นนี้เนี่ยอาจไม่ได้รับความนิยมในท้องตลาดสักเท่าไหร่นะครับผมในทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะที่ทำเครื่องออกมาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับผมแต่ก็ อาจไม่มีจุดเด่นมากพอนะครับที่คนอาจจะซื้อไปเล่นมากนักนะครับผมก็จากเดิมเนี่ยเขาขายราคาเขาแพงเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือราคาก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีของแถมมีกระโปรงกระเป๋ามีเครื่องแท่นอะไรต่างๆมาเพียบเลยนะครับผมจากเครื่องรุ่นนี้นะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในตัวของเครื่องเล่นเกมแบบพกพา MSI Claw นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านค้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับผมก็เห็นร้านไหนมีเครื่องตัวนี้ตั้งโชว์นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปลองเล่นลองจับถือดูก่อนนะครับว่ามันถูกใจไหมอะไรไหมนะครับผมก็สามารถที่จะไปหามาได้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ